ผมอยู่วัดหงษ์ทองครับ คงคาเจดีย์กำลังทาสีใหม่ครับสีทอง
รูปหล่อเนี่ยช่างสีรูปหล่อเนี่ย
มาจากไหนพี่
นนทบุรีครับ
เป็นช่างทาสี
ใช่ครับ
อ้าวแล้วพี่ทาได้เยอะยังวันนี้
ทายอดข้างบนนะครับ
โอ้ ดูดิครับขึ้นมา สร้างกลางน้ำครับ เข้าไปดูภายในกันครับ ภายในองค์คงคาเจดีย์ครับ พระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุต่างๆครับอยู่ด้านใน กิจกรรมฝาผนังครับ ภาพวาด ด้านหน้าผมครับไปชลบุรีครับ บางแสนพัทยาครับ ตรงนี้เป็นทะเล ขวามือไปสมุทรปราการครับ ชั้นสองครับ พระแก้วมรกต รูปเหมือนเกจิอาจารย์ครับ หลวงปู่โตหลวงปู่มั่น ชั้นหนึ่งครับเป็นพระพุทธรูป จุดลงทะเบียนสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ เข้าไปดูครับกุฏิหลวงปู่ รอห้าครับ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อปานครับ หลวงพ่อทองหล่อ หลวงพ่อโพ ร้านค้าชุมชนวัดหงษ์ทองครับ เสาร์อาทิตย์ครับถึงจะคนเยอะ ทางเข้า คลองหงส์ทอง บริเวณทางเข้า ออกครับ